พวกเราจะมาทำคลิปเอาชีวิตรอด
สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิปเอาชีวิตรอดจาก Minecraft
มาดูว่าเราจะเจออะไรกันบ้างเราไปรับชมกันเลย
ไอ้พวกมึงอยู่ไหน
โอเคตอนนี้เราก็มาตัดไม้กันเลย
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
กำลังตัดไม้อยู่
แล้วมึงอยู่ไหนมึงก็บอก แต่กูไม่เห็นมึง
ฮะ มาตัดไม้เลย ตอนนี้เราอยู่เราอยู่ในเกมเกมไปครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าคือเวอร์ชันมันกลับไปแล้ว ใช่เวอร์ชันมันเก่าเรามาเล่นเวอร์ชันนี้เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้า ใช่เรามาเล่นเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้า What the โอ้ไม้ไม่พอ เฮ้ย เราอยู่ห้าเราต้องการเนื้อแกะ
เฮ้ย เป็นคนรักใจ มา
กูดีตาย
โอ้ยกูจะตาย
โอ๊ย ว้าย อืมได้มามาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปมันก็ร้อนใจ
แอปเปิ้ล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 กูจะตายอยู่แล้ว
ไม่ดีกันนะเดี๋ยวเรา
เกือบจะตายแล้วไอ้เหี้ย
เราจะเราพูดเราจะพูดแต่ความจริง
เอ้ย
นายนายใหญ่สมัยเลย ตอนนายพูดสอนเสือ นายมีเสียง เสือนายมีเสียงอีดอีดด้วย
เรามาขุดหินกันเลย
แล้วเจอแกสี่ตัว
ค่ะ
ไอ้ปูมันหายตัวไปไหนเนี่ย
อยู่ในถ้ำ กูจะตายแล้ว
ไป
กูจะตายแล้วมึงดูเลือดกูเหลือแค่สองดวงเองไอ้เย็ดแม่ม
วันนี้เราจะไม่พูดคำหยาบนะทุกคน
เออ
ไข่ปูมันหายไปไหน อะไรครับไข่ปู
กูหิวแล้วกูก็จะตายแล้วด้วย
คุณจิฟ้าไข่ปู คุณจิฟ้าไข่ปู แต่มีฟองคำ ฟองไฟฟ้า แต่ก็มีหัวใจแล้วก็เสือเอาฟองไปขาย
กู ก็เดี๋ยวตาย
เยี่ยม
กูหิว
ก็หิวเหมือนกัน เอาหมู
กูแบ่งแค่หนึ่งชิ้นพ
ก็
อย่า นี่เราเจอไบโอมแตงโม เราเจอไบโอมแตงโม อีปินแล้วกูสิเดินทางแล้ว เราเจอไบโอมแตงโม ได้ยินเสียงไหม เร็ว
แตงโม มันอาจจะอยู่กับแตงโม
ไป
ไป
What the fuck?
ทางนี้ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหม่
ไม ใช่ ทางนั้น เดี๋ยวขอลากสัตว์ก่อน
ทางไหน
เออตามกูมา
แต่กูไม่เห็นมึงแล้ว
กูก็อยู่กับมึงไง
ก็เห็นไหม แล้วเนี่ยลูก
ว้าวห้ามลึกมาก กูไม่ลงกูจะขึ้นไป ไม่จะช่วยช่วยกูด้วย เอเดอร์แมน หนีเร็ว นั่นไงแตงโม มันเล็กมากเลยป่าแห่งนี้มีไม้ไผ่สองสามอัน เราเจอแตงโม ยำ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 ว้าว เราเจอแตงโมแล้วก็หุด ยำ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  จะมืดค่ำแล้วเรารีบคาบของกันเถอะ
เราต้องพักที่นอน
ครับเตียงนอนแล้ว หน้านี่ โอ้ยกูขาดไม้ว่ะ ตัดไม้ปั๊บ เดี๋ยวกูขอตัดไม้ก่อนขาดไม้ หนึ่งอัน นี่ได้ไม้แล้วแล้วเราก็คาบที่นอนแล้วก็นอนนอน นอนเออ โอเค ตื่นเตียงแล้วก็ขุดเตียง แล้วก็เดินทางต่อไป
มึงก็ไปเอาเตียงมึงด้วย
ไปเร็วเดินทาง
มึงก็ต้องไปเอาเตียงมึงด้วย
เออเราเจอ
มึงอยู่ไหนดี
อะไรเนี่ยมึงตาบอดจังเลยกูก็อยู่ใกล้ๆมึง เดี๋ยวขอเอาไม้ไป
แต่มึงอยู่ไหนนี่ กูมึงอะไปแล้วก็บอลล่อ มึงอยู่ไหน
เวน เวน มองดูฉันสิฉันนั่งอยู่ตรงนี้เธอก็ไม่เห็นฉัน ไปเร็ว ว้าเราจะพูดคำหยาบตลอด นี่เราจะผลโกโก้เราจะต้องขุดผลโกโก้ไป แล้วเราก็ตัดไม้เถอะ เร็วไปออกจากทาง
ตรงมามู เราจะไปโอ๊ตทะเลทราย
ทราย
เราจะไปทะเลทราย
อย่าเพิ่งไป
แล้วก็จะไป
เออเดี๋ยวตุ๊กก็ไปเองนั่นแหละน่ะ เอ้ยนั่นมันฐานนี่นาเราต้อง วินามิต เขาเรียกว่าวินามิต วินามิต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 โอเค เรียกแบบไหนก็ได้ โอ้ยเราจะ sugar cane เราต้องการ sugar cane เวลาผมเอาชีวิตรอดผมไม่เคยเป็นพื้นที่เลยสักนิด วิ่งมึงหายไปไหนแล้ว
ไอ้เหี้ย กูก็อยู่ทะเลทรายไง
ทะเลทรายโอ้เจอแล้ว อยู่นี่ เร็วไป
ไอ้
เอ้ยได้แตงโม แตงโมเราต้องการแตงโม
ทุกคนแล้วหายลงไม่เจอ
ฮะ
เอ้ยจมน้ำเลย ว่ามันจะ เฮ้ยโดนฟันเฉย
ที่เราได้แตงโมมาตั้งเยอะ ไอ้บ้าไอ้ปิ๊บหายไปไหน เออ ไป เดินทางออกจากป่านี่กัน แต่รู้สึกว่ากูเข้าไปในป่าลึกเกิน
เฮ้ย
เราจะออกไปจากป่าอันนี้กัน นี่เราออกจากป่าเฮียนี่แล้ว ว้าว แล้วเราก็จะออกเดินทางต่อ เร็วเราจะไปขุดทางตรงนั้น ว้าว ตรงนี้ใหญ่กว่าอีก บนไดที่สูงเจียว ว้าว
อีสานทุกคนที่ใจกว่า
เร็วขุดทานขุดทาน โอเคนะครับ ผมเดินทางมาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวรอ อี พี สองนะครับ บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอให้คลิปนี้มีคนกดไลค์ถึงสิบไลค์ถึงจะมาต่อ อี พี สองนะคร
จับัมือมาบ๊ายบายดีกว่าบ๊ายบาย
บ ไม่มี โอเค